คือตอนนี้เราเปิดตาล่าใช่ไหมทุกคน แล้วเรากำลังจะวิ่งไปหาเขา แต่ เพื่อนเบอร์สี่ตายไปแล้วด้วยความรู้สึกผิดของเรานะ เราก็เลยแบบพยายามวิ่งหาเก็บเหรียญเพื่อที่จะชุบเพื่อนเบอร์สี่ อันนี้คือเรารู้สึกผิดจริงๆ ความคิดของเราคือเราอะตั้งใจว่าจะเปิดตาล่าแล้วตัวเราเองอะจะเป็นคนที่จะไปยิงเขาแต่ด้วยความที่เพื่อนก็อยากจะได้คิวเหมือนกันหรือว่าอะไรก็ไม่รู้เพื่อนก็ สู่ขิตไปแล้ว ตอนนี้พยายามที่จะหาทางขึ้นไปชุบเพื่อน ประเด็นก็คือ ทางขึ้นมันอยู่ตรงไหน แล้วก็ตู้ชุบมันอยู่ตรงไหน ในแผนที่ตรงนี้มันมีตู้ชุบเว้ย <laughs> คือ คือเราพยายามที่จะวิ่งหาตู้ชุบอะ จนเพื่อนได้เกิดแล้วว่าทุกคนคิดดูเอาความที่แบบตู้ชุบมันอยู่ใส่วะ มันหาไม่เจอจริงๆ คือไม่ได้ทำทรงไม่ได้เลยเลยนะ ทุกคนดูการวิ่งหาตู้แบบอันโง่เง่าของเรา คืออ่ะเห็นแล้วเนี่ย มันอยู่ว่ามันอยู่ข้างบนหัวเนี่ย แต่วิธีการขึ้นไปหาตู้ข้างบนหัวมันคือตรงไหน คือฉันต้องมายืนนึกอยู่ตั้งสติอยู่พักนึงว่าฉันควรจะไปหาบันไดเพื่อที่จะขึ้นไปข้างบน เจอแหละ จริงๆมันยาก แต่ถ้าสมมุติว่า เพื่อนรอเราอย่างเงี้ย ก็คือ ก็คือเพื่อนไม่ได้เนี่ย นี่ทุกคนเราจะเปิดตาล่าเป็นครั้งที่สองนะ อันนี้จะเปิดตาล่าของจริงน่ะเห็นไหม คือเปิดตาล่าแล้วพอทีเนี้ย มันไปอยู่ตรงที่เพื่อนพอดี แล้วประเด็นก็คือเพื่อนได้คิว อันนี้มันไม่ใช่ความผิดของเรานะ ที่แบบว่าเปิดตาล่าแล้วเพื่อนตายก่อนหน้านี้ แต่อันนี้ก็คือ เราหวังดี เราอยากจะให้เพื่อนได้คิวเว้ยทุกคน เห็นไหมมันเป็นประโยชน์ในการเปิดตาล่า เราว่าการที่แบบได้คิวมันสนุกมากนะ แล้วเราก็พยายามวิ่งไปเก็บเหรียญไว้ ไว้เปิดตาล่าเว้ย <laughs> นี่เราจะเปิดตาล่าอีกครั้งหนึ่งเว้ยทุกคน อ่า แต่ไม่ทันแล้วจ้ะ เพื่อนเป็นคนเปิดแล้วจ้ะ นี่ แต่เขาแต่รู้สึกว่าเขาอยู่ไกลมากเลยนะ ความที่แบบโอเคจ้า เพื่อนเปิดตาล่า ฉันก็เลยแบบพยายามที่จะวิ่งไปหารถเพื่อที่จะ ไปล่าคน อ่า ทุกคนเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะว่าเราจะได้ฆ่าสักกี่คนในวันนี้ ตอนนี้คนในแมปก็เหลือ ยี่สิบแปด คนแล้วนะ ดูความสะเงึกสะงักของเรา คือตอนเนี้ย เรายังไม่ได้ยิงใครเลย ยังไม่ได้มี damage อะไรเลยนะ เนี่ย ก็คือเพื่อนก็คือพยายามที่จะวิ่งมาหาคนที่เขาโดนล่าอยู่นะ คือเรายังอยู่ที่เดิมเรายังคิดอยู่ว่าเราควรจะยังไงดีวะ เราควรจะไปตรงไหนดีวะ ก็คิดอยู่นานน่ะ ก็เลยตัดสินใจว่าเออ ควรที่จะแบบไปหารถดีไหม ไปหารถเพื่อที่จะแบบว่า เออ เราควรจะไปหารถ ไปไปล่ากับเพื่อนไหม อะไรเงี้ย ทุกคนคือวันนี้เราเห็นน้องคนนึงเขาใช้ปืนเว้ย ใช้ปืนสองอันนี้แหละ รู้สึกว่าเขาเล่นตึงมาก เราก็เลยอยากจะใช้เหมือนเขา มาดูกันนะคะ ว่าเราใช้ปืนสองอันเนี่ย เราจะเล่นตึงเหมือนน้องคนนั้นไหม คือเขาเล่นตึงจริงใช้ปืนสองอันนี้เป๊ะเลย แล้วว่าถ้าสมมติว่าเราใช้ปืนอันเนี้ยแล้วเล่นไม่ตึงมันก็น่าจะเป็นที่คนแล้วแหละ มันไม่น่าจะเป็นที่ปืนแล้วแหละ อันนี้คือพยายามขับรถไปหาเพื่อนนะ ทุกคนอันนี้คือเราขับรถมาหาตู้เว้ยแล้วเราอ่ะ จะเปิดตาล่าอีกครั้งนึงเพราะตอนนี้เรามีตังค์อยู่หนึ่งพันใช่ไหมเราคิดว่าเราเราอยากยิงคนน่ะ นี่เห็นไหมดูความพยายามที่จะมาเปิดตาล่าเว้ยทุกคน แต่ มันอยู่ใกล้มากนะมันอยู่ใกล้จริงๆ ดูแต่ละคน เอาจริงๆก็คือสงสารรถคันนี้เหมือนกันนะที่ต้องมาตกระกำลำบากกับเราอะทุกคน คือสงสารเขามากนะเขาน่าจะไปเป็นรถคนอื่นอะ จริงๆแล้วอะ เนี่ยเรากำลังจะไปล่าคนเว้ยคือมันใกล้จะถึงคนที่ล่าแล้วอะแต่ เราเจอคนที่เขากำลังชุบวง ก็คือจังหวะเนี้ยไม่แจกคิวก็ได้คิวมีอยู่สองอย่างเนี่ยแหละทุกคนจังหวะนี้ก็คือจะใช้ปืนอันนี้เลยนะเป็นปืนที่แบบไม่เคยใช้เลยนะ อ่ะวิ่งไปละอีกนิดนึงเขาจะตื่นละอ่ะจังหวะนี้ยังไงจ้าบปั๊บอือ มันฟุกหรืออะไรก็ไม่รู้หรือเขาอาจจะไม่ได้สติเขาอาจจะงงอยู่ แล้วเราก็ได้หนึ่งคิวเว้ยจังหวะที่แบบ จังหวะที่แบบกำลังจะวิ่งออกเจออีกหนึ่งคนจ้าใช้ปืนอันนี้แต่เรามีความรู้สึกว่าปืนอันนี้มันรีกระสุนนานเหมือนกันนะ หรือแบบเรายิงไม่โดนว่านี่จังหวะม้วนตัวซ้ายป้าปั๊บอ่ายิงเขาแล้วเขาก็ตายแต่ว่าเขามากับเพื่อนดู ได้สองคิวเขามากับเพื่อนเรายังไงสะเงึกสะงักอยู่ตอนนี้สะเงึกสะงักจังหวะนี้คือไม่ได้ฟาร์มของนะก็คือพยายามที่จะแบบว่าเปิด skill แล้วก็พยายามที่จะพันยาแต่ด้วยความที่เขาก็แบบเป็นผีกระสือเขาดูดเลือดเราไว้ทุกคนความสะเงึกสะงักของเราก็คือเราตัดสินใจยังไงดีว่าเราจะยิงเขายังไงแต่เลือดของเราเหลือครึ่งหลอดเว้ย เลือดประเด็นก็คือเลือดเหลือครึ่งหลอดและความโง่เง่าของเราว่าถ้าเราไปยิงเขาแล้วเราจะจะยิงเขาไม่ตายอ่ะแล้วก็เลยเปลี่ยนใจไปที่อื่นเว้ยทุกคนเราพอแค่นี้เราเอาคิวแค่นี้พอสองคิวนะตอนนั้นแล้วก็เลยแบบ รีบวิ่งออกมาแล้วก็ตอนนั้นจะบอกว่าตอนนั้นมันเน็ตปิงด้วยทุกคน เน็ตมันปิง แล้วยังไงได้คิวไม่พอเราจะทำประโยชน์ให้เพื่อนด้วยตอนนี้เหลือคนในแมปสิบแปดคนเว้ยเราสามารถฆ่าคนตายสองคนแล้วมาสามารถชุบเพื่อนตื่นได้อีกหนึ่งคนเว้ยทุกคน คือจะบอกว่ามัวแต่ห่วงชุบเพื่อนตอนนี้ตัวเองอ่ะก็จะตายเหมือนกันนะดูความที่แบบวงมันก็อยู่ไกลเหมือนกันนะเราเป็นคนที่กลัววงมากๆดูเลือดเราอ่ะเหลือร้อยสามสิบห้า คือมันจะรอดไหมตอนนี้คือที่วิ่งอยู่ตอนนี้ก็คือวิ่งหารถเห็นตอนนั้นมันจะมีรถขึ้นในแมปใช่ไหมว่ารถมันอยู่ตรงนี้แต่ด้วยความที่ ความจำไม่ค่อยดี ไม่รู้ว่ารถจอดอยู่ตรงไหน หรือว่าแบบใครซ่อนรถไว้วะนะตอนนั้นที่คิดอยู่ก็คือกว่าจะหาเจอ สรุปก็คืออยู่ตรงนี้จ้า ทำไมไม่รู้จอดไกลมากนะ ทั้งที่วงชุบก็คือมัน เออ เราคิดอะไรอยู่วะตอนนั้น ทุกคนตอนนี้เราเจอคนเว้ย คือเราลุ้นอยู่นะว่าเราอ่ะ จะไปแจกคิวหรือจะได้คิว จังหวะนี้ก็คือจะใช้ปืนอันนี้นะ เรายิงเขาเจ็บมากเลยนะ ดู damage เราอ่ะเป็นร้อยเลยอ่ะ มันขึ้นทีละสิบเอ็ดสิบเอ็ดสิบเอ็ดเยอะมากเลย แต่ตอนเนี้ยคือเขาอ่ะอ้า เขาตายจ้า เขาตาย เขาตาย เขาตายจ้าทุกคน อ่า ตอนนี้มีความรู้สึกว่าต้องรีบเข้าวง และเมื่อสักครู่นี้ก็คือกำลังฟาร์มของอยู่ ดีนะที่ไม่ตาย ทุกคนคือตอนนี้ใน map เหลือ สิบเอ็ด คนนะคะ แล้วก็ทีมเราอะอยู่เต็มทีมเลย มันเป็นความรู้สึกว่าเราอะ ไม่ตายเลยนะ อันเนี้ย คือ map เนี้ยเรายังไม่ตายเลย แล้วเราสามารถยืนได้แบบนานมากๆเลยอะทุกคน ตอนนี้เรากำลังจะวิ่งไปหาเพื่อนนะ แต่ว่าเราเราเห็นเขาอะกำลังกระโดดลงมาด้วยความที่อ่ะอยากได้อีกหนึ่งคิว นี่โป๊ปะตายจ้า เขาตายจ้าทุกคน เราได้อีกหนึ่งคิว มันเป็นความที่แบบมันอาจจะฟุกเนาะ ทุกคนเห็นแล้วทุกคนอาจจะคิดว่ามันจะฟุก แต่เราคิดว่ามันมันก็ฟุกแหละ แต่เราก็ได้คิวเว้ยทุกคน นี่ไง เอือ แล้วเขาอยู่ตรงไหนอะประเด็นอะ รีรีกระสุนรีกระสุนนี่ตีนขึ้นแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว เชโด